เครื่องมือเพชรหายไป แต่มีไอคอนใหม่มาให้เราเห็นนั่นก็คือสีฟ้าและด้านหลังเป็นสีม่วง หมายความว่าอย่างไร ขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับ หลายๆ ID มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของไอคอนการสร้างรายได้นะครับ ระหว่างเพชรกับสีฟ้าด้านหลังสีม่วงตัวนี้นะครับ มันคือไอคอนเดียวกัน มันคือความหมายเดียวกัน นั่นก็คือนะครับการสร้างรายได้ที่มีประสิทธิภาพ การสร้างรายได้ที่เข้าเกณฑ์ทุกอย่าง มันก็จะถูกรวบรวมไว้ตรงนี้ เพียงแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนในเรื่องของไอคอนใหม่แค่นั้นเอง บาง ID ก็ยังไม่ได้นะครับในส่วนของเครื่องมือเพชรแต่ว่าได้ไอคอนตัวนี้มาแทน ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมือนกันหรือเปล่า หรือมันเป็นเครื่องมือใหม่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ เนื้อหาหรือความหมายนะครับที่เขาระบุไว้ภายใต้ไอคอนเหล่านี้มันก็คือ เนื้อหาและความหมายเดียวกันนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยได้เครื่องมือเพชรนะครับ ก็จะมีความหมายที่เราสามารถ อ่านได้ในตรงนั้นนะครับ อันเดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนเป็นไอคอนใหม่ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เครื่องมือเพชรแต่ได้เครื่องมือตัวนี้มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพชรไม่เป็นไร แต่ท่านได้ตัวนี้มาก็คือความหมายเดียวกัน ให้ท่านกดเข้าไปตั้งค่า ให้ท่านกดเข้าไปตั้งค่าตามกระบวนการและวิธีการ ของระบบได้เลยนะครับ มีไม่กี่พาสเองแค่ยืนยันเฉยๆนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่ระบบได้ปกตินะครับ